ดาราชื่อดังระดับประเทศ แล้วก็สื่อ รายการใหญ่
ค่ะ
ยกให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของวงการ
ค่ะ
สาวสีโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นกระแสเลยนะครับในวันนี้ที่ดาราชื่อดังนะครับ
ค่ะ
ได้ยกน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะ
ขึ้นเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของวงการ
ใช่ค่ะ
แต่พูดถึงว่าถ้าจะมาพูดถึงกระแสจริง ๆ ก็ไม่แปลกที่
ค่ะ
อย่างดาราที่จะคิดว่าอุ๋งอิ๋งเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งก็เพราะว่าด้วยกระแสของเธอ
ค่ะ ด้วยผลงาน
ด้วยผลงานด้วยความสามารถด้วยอะไรฐานแฟนคลับเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นหลาย ๆ อย่างมารวมกันองค์ประกอบอุ๋งอิ๋งไปออกรายการใหญ่
ค่ะ
ๆ ก็เรตติ้งดีอุ๋งอิ๋งปล่อยเพลงมาก็
ค่ะ ค่ะ กระแส
กระแสด
ยอดวิวค่ะดี
ี ยอดวิวสูง ไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหน
อัญญะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนก็คนไปดูหน้าเวทีนี่เต็มตลอดทุกสนาม
ค่ะ เต็มเต็มโหลดตลอดค่ะ
อ่ะขึ้นเหนือลงใต้แล
ปิดวิกคือร้านแตก้
วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสามารถทำสร้างปรากฏการณ์ใหม่หลาย ๆ อย่างให้กับวงการหมอลำทำให้คนได้ทึ่งทำให้คนไม่เคยเป็นแฟนคลับหมอลำหันมาดูหมอลำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้ชาวต่างชาติหันมาสนใจเพลงหมอลำแล้วก็เอานำเพลงของอุ๋งอิ๋งอ่ะเอาไป react
ค่ะ สนใจ สนใจถึงชีวประวัติด้วยค่ะ
อือหือ เอาไป react แล้วก็เอามาเขาเรียกว่ายังไงอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
cover ด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเออแล้วเพลงของน้องก็
ค่ะ ค่ะ
ติดหูทุกเพลง เป็นกระแสทุกเพลง
ค่ะ
แล้วก็ติดหนึ่งในมาแรงในช่อง
ค่ะ
YouTube ประเทศไทยทุกเพลง
ค่ะ
ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมคนดัง
ค่ะ
ๆ หรือคนใหญ่ ๆ ระดับประเทศเนี่ย ถึงได้สนใจอุ๋งอิ๋ง แล้วสื่อใหญ่ ๆ ทุกสำนักทำไมสนใจอุ๋งอิ๋ง แล้วก็รายการใหญ่
ค่ะ
ๆ ระดับประเทศ ก็อยากได้คิวอุ๋งอิ๋งกับบอสโจไปร่วมรายการทั้งนั้น เพราะว่าดึงเรตติ้งได้เรตติ้งดีเชื่อไหม่ว่าละครก็อยากได้
ใช แต่ไม่มี
ละครกับภาพยนตร์ก็อยากได้คิวอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าหาคิวให้ไม่ได้เพราะช่วงนี้อุ๋งอิ๋งกำลังรุ่งในเรื่องของการร้องการรำงานแสดงคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอยมันหาคิวไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้คิว ค่ะ ค่ะ
การถ่ายละครเรื่องนึงเนี่ยเผลอๆเป็นปี
ใช้เวลาใช่ใช่
3 เดือนถึง1ปีใช่ไหมกว่าจะจบเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วการที่น้องจะไปแสดงอย่างเงี้ยแล้วแฟนคลับทางเพลงก็อยากถามหาอย่างเงี้ยสาวสีก็เลยกลายเป็น
ค่ะ คือทุกวันนี้ก็แต่ละวันก็รายงานอยู่ก็มีวิ่งรายงานอยู่ก็มีค่ะ
ครับผมอ่ะนี่แหละ ก่อนที่เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้ที่ว่า
ค่ะ
ดาราดังโอขออภัยครับ
ค่ะ
ที่ยกอุ๋งอิ๋ง
ตื่นเต้นแทนน้องเนาะ
ยกอุ๋งอิ๋งเป็นนางเอกเบอร์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เรามาขอพูดถึงก่อนนะครับ วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่ตลาดนัดหน้า ตำบล
อำเภอ
ตะเกียบอำเภอตะเกียบเนาะ
อำเภอท่าตะ
ตลาดนัดหน้า
ตำบลค่ะค่ะ
ตำบลโอ้ยมันเป็นอำเภอมันต้องเป็นตำบลสิอันเนี้ย
เป็นตำบลแล้วทางด้านเพจได้พิมพ์ค่ะ
โอเค ตำบลท่าตะเกียบอำเภอตะเกียบประสัท ตำบลท่าตะเกียบ
<laughs> ค่ะ
อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
บอกแทนแน่
คือตอนนี้ก็คือแบบเกรงเกรง
ลิ้นพันกันจะลิ้นพันกันละ
เกรงเกรงกับจังหวัดนี่แหละ <laughs> ก็อาจจะอ่าน
ฉะเชิงเทรา
อ่าค่ะ
เนาะโอเคครับอ่ะก็แฟนคลับแฟนเพลงก็อย่าลืมไปให้กำลังใจทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะเชื่อว่าคนเยอะแน่นอนวันนี้ก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตปิดวิกไหมหรือว่ายังไงเอ่ยปิดวิกเดี๋ยวเนาะ
เนาะ <laughs> ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้เขาแสดงอยู่ก็ฉะเชิงเทราเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะคนละอำเภอค่ะ
เออ ก็คนเยอะเหมือนกัน
กันเยอะเหมือนกัน
จริงครับ
อุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะไปที่ไหนแฟนคลับ FC ก็หลั่งไหลไปให้กำลังใจเยอะ และอีกอย่างก็คืออย่างที่สาวสีเคยได้พูดในหลายๆคลิปในหลายๆที่เราได้เคยคุยกันเนาะเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งคือสำหรับใครที่เคยไปดูแล้วก็ไปดูซ้ำแล้วสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ไปดูเลยก็อยากจะไปพิสูจน์เหมือนกันอยากไปดูเหมือนกันว่าอ่ะน้องอุ๋งอิ๋งอยู่บนเวทีแล้วสะกดจริงไหมสะกดผู้คนหน้าเวทีได้จริงไหม
อืม ครับ อยากไปดู อืม
คนให้กระแสไปเยอะจริงไหมแล้วก็เสียงดีจริงไหมและไปก็ไม่เคยผิดหวัง
ไม่เคย
ไม่เคยผิดหวังเลย
เราไม่เคยผิดหวังเลยที่ไปดูเรารู้สึกว่าไปดูทุกครั้งรู้สึกประทับใจ
ค่ะ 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 ใช่ประทับใจ
แล้วก็มีความสุขมากๆสาวสีการที่ได้เห็นอุ๋งอิงตั้งแต่วินาทีแรกที่อุ๋งอิงปรากฏตัวบนเวทีเท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
มันอึ้งมันตะลึงแล้วขนลุกนะเสียงน้องนะคือทำให้เราขนลุกได้ตลอดเวลา
คือ ค่ะ ค่ะ
สะกดทุกสายตาเหมือนมีมนต์สะกดอะ
ค่ะถ้า
สะกดทุกสายตาอยู่ในแบบขอบสังกะสีเลย
ใช่ ถ้าอยากฟังหลายๆเพลงต้องไปตอน check sound ใช่ไหม
เช็ค sound ใช่ไหม
น้องจะ
check sound ก็ขนลุกแล้วนะพูดถึงอ่ะที่อุ๋งอิงออกมา check sound อ่ะ
คนลุกแล้วนะแล้วก็แฟน คลับก็ไปเยอะแล้วนะแทบจะเบียดเข้าไปหน้าเวทีไม่ได้เลยค่ะ
ครับผมมาพูดถึงเรื่องนี้ทีเนี้ยที่เราเกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรามาขอพูดถึงก่อนนั่นก็คือรายการนี้
ค่ะ
ล่าสุดเลยคุยแซบโชว์วันที่4ธันวาคม
ค่ะ ที่ผ่านมา
ก็พอเปิดรายการมาใช่ไหมก็จะเป็นรายการก็คือคุณเป็กกี้กับคุณเบนซ์พรชิตาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
พอเปิดรายการมา
คุณเบนซ์นี่ก็คือศิลปินที่แบบเบอร์ต้นๆเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเหมือนกันยั่งได้ยกให้น้องอุ๋งอิ๋ง
ใช คุณเบนซ์ไม่ใช่แค่เป็นพิธีกรหรือว่าก็เป็นดาราอย่างเดียวนะเป็นนักร้องด้วยนะ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
เป็นนักร้องแบบ ล้านตลับนะ
คือ ใช่ณตอนนั้นกินจุ๊บจิ๊บกิน <laughs> โดเรมีโดเรมีอ่า
ร้องเพลงอันนั้นน่ะ กินจุ๊บกินจิ๊บน่ะ ก็คือเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จแล้วนะโดเรมีน่ะประสบความสำเร็จนะ
ใช่แล้วก็คือ
แล้วก็มายังมาเป็นแบบว่าพิธีกรดาราดังๆพิธีกรรายการดังๆแล้วก็ละครภาพยนตร์เรื่องดังๆอ่ะคุณเบนซ์พรชิตาก็คือแบบ
ค่ะ ค่ะ คือ
กวาดมาหมดละ
การันตีด้วยรางวัลหลายรางวัลมากที่คุณเบนได้รับจนเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะ
จริง ครับผมอ่ะเราพูดถึงน้องอุ๋งอิงแบบนี้พอหลังจากที่อุ๋งอิงเปิดรายการมาคุยแซ่บโชว์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ที่อุ๋งอิงไปออกรายการกับบอสโจแล้วก็มีคุณเบนซ์พรชิตาแล้วก็มีคุณเป็กกี้ศรีธัญญาใช่ไหมเป็นพิธีกรเนาะพอเปิดรายการมาก็คืออุ๋งอิงร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอร้องเสร็จปุ๊บก็คือเป็นเสียงชื่นชมจากพิธีกรทั้งสองท่าน
ค่ะ
อ่ะขออนุญาตฟังบางช่วงบางตอน
ก็ยังไม่ถึงขั้น
เดี๋ยวนะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกต้องลากยาวแบบนี้เลย
เดี๋ยวนะ นี่นะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าติดอันดับนางเอกหมอลำต้องบอกว่าจะบอกเบอร์หนึ่งก็ได้ไหมคะบอสคะ
นี่
น่ะ
อ่ะ
ก็ยังไม่ถึงขั้น
บอสถ่อม
ถ่อมตัว
ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอคะ
ตัว
ครับ
เพราะเรารู้สึกว่าตอนนี้นะถ้าพูดถึงนะใครจะไม่รู้จักนี่ไม่ได้เลยจริงๆเป็นเรียกว่า
ดังมาก ค่ะ
ต้องบอกว่าศิลปินเบอร์หนึ่งนะ
เป็นแบบนางเอกหมอลำแถวหน้า
ถ้าบอสไม่รับ
เป็นนางเอกหมอลำแถวหน้า
อันดับหนึ่งเรียกว่าเป็นแถวหน้าของประเทศแล้วกันเนาะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
จริงจริง
ค่ะ
คุณเป็กกี้ก็บอกนะ
แล้วอายุ 16 เด็กน้อยมากๆเลย คือจริงๆเราเนี่ยเห็นเมื่อกี้นะใน VTR เห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยเราจะหอบกระโปรง น้องหอบมาลัย
หอบมาลัย
น้องลูกมาลัยที่น้องได้อันเมื่อกี้อะพวงเมื่อกี้
อ่า อ่ะ อ่ะพูดถึงก่อน
ค่ะ
ก็คือคุณเบนพนิตาบอกว่า
ด้วยการวางตัว อ่ะ
น้องอุ๋งอิงเนี่ยก็คือเป็นนางเอกหมอลำเบอร์หนึ่งได้ไหมบอสโจก็มีคำตัวบอกว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น
อืมค่ะ
ก็ถ้าไม่ให้เรียกว่าเบอร์หนึ่งขอเรียกว่าเป็นนางเอกหมอลำแถวหน้า
แต่คือ อ่า
ได้ไหมก็อันนี้ก็ไม่ผิดนะอันนี้ก็ได้
คือ ไม่ผิด คือการันตีจากผลงานเอ่ยหนึ่งเนาะผลงานเสียงรางวัลมาลัย
อืม รางวัล อืมแฟนคลับด้วยฐานแฟนคลับ
มาลัยนี่คือฐานแฟนคลับมาลัยนี่คือทุกคืนไม่ขาด
อืม
และได้ฐานแฟนคลับกลุ่มใหม่เพิ่มขึ้นทุกวัน
จริงฐานแฟนคลับน้องเพิ่มขึ้นทุกวัน
เพิ่มขึ้นทุกวัน เราแทบจะแบบว่าไปแบบว่าโพสต์ส่งงานแต่ละครั้งแต่ละครั้งของอุ๋งอิงแล้วก็ทุกวันด้วยนะ
เราจะชอบไปส่องนะเนาะมาลัยอ่ะ
เออเราจะแบบโอ้ อีกมาลัยบ้านฮักเราจะอ่านรายชื่อด้วยนะเราจะไปดูแล้วก็เราจะรู้สึกว่าอ่ะคนFC
อืม อืมอืม
ท่านเดิมก็ยังคงอยู่
ครับ
ท่านใหม่ก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกลุ่มใหม่ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะนี่มันเป็นความเขาเรียกว่ามหัศจรรย์นะ
จริง
มหัศจรรย์ที่มาลัยก็คือแทบจะไม่ขาดสักวันและก็ไม่ใช่พวงเล็ก
อือหือ
คือต้องบอกเลยว่าพวงใหญ่จนสาวสีมีคลิปหนึ่งให้ฉายาน้องอุ๋งอิงเจ้าแม่พวงมาลัย
อื
เจ้าแม่พวงมาลัยจริงๆ
มเจ้าแม่พวงมาลัยเงินล้าน
โอ้
เออต้องว่าอย่างนี้เนาะ
ร้านไม่อยู่แล้วล่ะรวมๆกันตั้งแต่ตอนเนี้ยตั้งแต่ปิดฤดูกาลก็หลายล้านแล้วนะ
หลายล้านเนาะ อ่าโอเค
รวมมาถึงตอนเนี้ยเนาะอ่ะ
เนาะ เราพูดถึงฐานแฟนคลับหน่อย
ค่ะ
พูดถึงใน Facebook ส่วนตัวอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพง
ค่ะ
แฟนคลับก็คือหลังจากที่เข้าวงการยังไม่ถึงปี
ค่ะ
มีผู้ติดตามอยู่ที่ 202,443 คน
ค่ะ
ถือว่าเยอะมาก
ถือว่าเยอะอันนี้เพจจริงเพจหลักเฟซจริงแล้วมันมีเพจปลอมเฟซปลอมอีกหลักหมื่นสี่ห้าหมื่นเราเห็นอะ
แล้ว อ่า อ่า อืม เฟซปลอมก็เยอะ
คือต้องบอกใช่ค่ะคือต้องบอกว่า
อือฮึ
สำหรับแฟนคลับ FC จะทราบอยู่ว่าเพจเนี้ยเพจจริงแต่บางคนก็ทราบนะ
ครับ
ว่าบางเพจอาจจะไม่จริงแต่เหมือนกับว่าเราติดตามชีวิตน้องอุ๋งอิงติดตามผลงานน้องอุ๋งอิงก็ติดตามเพจอื่นไปด้วยก็มี
อือฮึ ครับผม
ค่ะ
แล้วก็นี้อีกในช่องต่อต่อของน้อง
ค่ะ
มีผู้ติดตามแต่400,000แล้วนะเกือบ400,000นะ 390,000กว่าๆอีกหลักร้อยเลยสู่400,000
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ช่องพ่อแม่อุ๋งอิงเนาะช่องพ่อแม่อุ๋งอิงตอนนี้ก็อูหูเกือบ200,000แล้วนะ 1.76 แสนคน
ถือว่าเยอะมากนะ ดูสิ เออ
แล้วก็สำหรับผลงานเพลงล่าสุดของน้องอุ๋งอิงเนาะตอนนี้ก็ยังติดแฮชแท็กนะคะ
ครับ
มาแรง6ในมาแรงในหมวดเพลงใช่ก็ถือว่า
อ๋ออยู่ที่ 6ใช่ไหม อือหือปล่อยออกมาตั้งนานแล้วเนาะ
หลายวันแล้วนะ
ทะยานขึ้นเท่าไหร่แล้ว
2 สัปดาห์แล้วนะตอนนี้8ล้านนะคะหน้าช่องอยู่ที่8,999,168 วิวค่ะแล้วก็
อ่า
คือเราต้องทึ่งในความคิดเห็นล่ะ 2.2 แสน
อืม
เพลงที่100 ล้านวิวก็ยังไม่ได้ความคิดเห็นเยอะขนาดนี้เลยนะอันนี้ต้องขอแบบว่าทึ่งกับความคิดเห็นที่แฟนคลับ
จริงครับ
FC ได้หลั่งไหลเข้าไป
ครับ
คอมเมนต์กันเนาะ
ครับผม อ่ะ
แล้วก็คือแบบว่ากดไลค์
นี่ เกิดก็เยอะเนาะ
ก็ 1.400,000อ่ะโหเพลงนี้ก็ยังเป็นกระแสอยู่เนาะแล้วก็
ก็ยังติดแฮชแท็ก6ในมาแรงอยู่แล้วก็ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องอะส่งกำลังใจแล้วเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ไหนจะมีเพลงใหม่อีกเพลงที่กำลัง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
cover ของบอสโจ
ค่ะ
และก็อาจจะมีเพลงใหม่ปล่อยออกมาอีกล่าสุดอีก
ค่ะ
เร็วๆนี้แหละครับผมอ่ะนี่ก็คือเป็น
ค่ะ
moment ที่เราได้ยินมา
ค่ะ
สำหรับคุณพี่เบนซ์พรชิตาเนาะที่ได้พูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้เรารู้สึกว่าเออมันก็จริงนะถ้าจะเรียกว่าเธอเป็นเบอร์หนึ่งก็ไม่แปลกแต่บอสโจก็ยังมีความน่ารักคือบอสโจก็ยังถ่อมตัวอยู่ว่า
กับคุณเป็กกี้ค่ะ ค่ะ ก็ไม่แปลก ค่ะ
ก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่สำหรับเราเราคิดว่าก็เออ
ใช่ค่ะ ก็ใช่นะก็เป็นได้
ก็เป็นได้ถ้าจะเรียกว่าด้วยกระแสเออด้วยผลงานด้วยรางวัลด้วยฐานแฟนคลับอะไรหลายๆอย่างก็การันตีไว้แล้วเนาะด้วยความสามารถของเธอด้วย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะก็มารอให้กำลังใจกันนะครับผมย่างก้าวต่อไปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
ค่ะ
ทุกวัน
มาเดินไปด้วยกันดีกว่าอ่ะมาเดิน
ทุกๆวันคือทุกๆวันคือการเรียนรู้
ค่ะใช่ค่ะ
ทุกๆวันคือพัฒนาการของเธอ
ค่ะ
อาจจะเห็นจากวันแรกจนถึงวันนี้เธอพัฒนามาเยอะมาก
ค่ะ
และเธอก็ยังมีของที่ยังไม่ได้โชว์ให้พวกเราได้ชมอีกเยอะเชื่อว่าด้วยระยะเวลาแล้วก็ด้วยประสบการณ์เธอจะโชว์อะไรมาให้เราเห็นอีกเยอะแยะมากมายเธอจะต้องขึ้นมาเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งโดยที่ไร้ข้อสงสัยไร้กังขาได้อย่างแน่นอนไร้ที่ติได้อย่างแน่นอนเชื่อว่าอนาคตของอุ๋งอิ๋งคือแบบสุดๆสดใสมากๆแล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ต้องจารึกเลยว่าไม่มีใครแบบที่จะแบบว่าโด่งดังเป็นพลุแตกได้เร็วขนาดนี้มาก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ ไร้ข้อติใช่ ค่ะ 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 ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับผมเราสองคนก็ได้นำข่าวสารเรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าให้
ค่ะ
FC แฟนคลับได้รับฟังกันส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยเนาะกดคอมเมนต์เข้ามาได้นะ
หรือเห็นด้วย ค่ะ ค่ะ กดคอมเมนต์เข้ามาด้วย
ว่าเห็นด้วยหรือเปล่าแต่สำหรับพวกเราเราคิดว่าเห็นด้วยนะ
ค่ะ ด้วยอ่าค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ